พลตรีหญิงคุณหญิงชยุตราวชิรพัฒโสภาเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ณวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโอกาสนี้จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรกราบรับศีลประธานสงฆ์ให้ศีลจบผู้แทนพระองค์ประกอบพิธีสมโภชพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ส่งพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุในพระอบแล้วหยิบพระอบบรรจุลงในพระเจดีย์มอบให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีอัญเชิญไปประดิษฐานในบุษบกบนพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ชั้นสอง จากนั้นผู้แทนพระองค์เปิดพระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ซึ่งวัดตะโกร่วมกับศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามดำริของพระมงคลสิทธาจารย์สำรวยปาสาธิโกอดีตเจ้าวาดวัดตะโกรูปที่สี่เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาตลอดจนเป็นพุทธศาสนสถานสำคัญที่แสดงให้เห็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นและเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนออกแบบโดยคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรรูปแบบสถาปัตยกรรมเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบลังการองรับด้วยฐานแปดเหลี่ยมแวดล้อมด้วยเจดีย์บริวารอีกแปดองค์โดยองค์เจดีย์ตั้งอยู่บนอาคารกว้าง สามสิบห้า เมตรมีลานประทักษิณโดยรอบมุมทั้งสี่ทิศมีศาลาทิศและหอระฆังตั้งอยู่ภายในอาคารเป็นโถงประดิษฐานสรีระสังขารพระมงคลสิทธาจารย์สำรวยปาสาธิโกนอกจากนี้ยังจัดแสดงนิทรรศการและภาพจิตรกรรมฝาผนังบริเวณโถงอาคารบอกเล่าเรื่องราวและประวัติวัดตั้งแต่แรกสร้างจนถึงช่วงก่อสร้างพระมหาธาตุเจดีย์รวมถึงประวัติของพระมงคลสิทธาจารย์สำรวยปาสาธิโกประวัติพระวชิระภาวนาภิรัตน์และภาพบอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ในแถบอำเภอภาชีซึ่งเป็นที่ตั้งของชุมชนชาวลาวที่อพยพมาจากนครหลวงเวียงจันทร์ในการนี้วางพวงมาลัยและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะสรีระสังขารพระมงคลสิทธาจารย์สำรวยปาสาธิโกซึ่งเป็นพระเถระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีศีลาจารวัตรงดงามจึงเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก วัดตะโกเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายในสมัยกรุงธนบุรีถึงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นราวปี สองพันสามร้อยยี่สิบ ชาวบ้านตะโกได้อพยพมาจากนครหลวงเวียงจันทร์มาตั้งรกรากอยู่บริเวณตำบลดอนย่านางอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งมีต้นตะโกขึ้นอยู่มากจึงเรียกว่าบ้านตะโกครั้นเมื่อสร้างวัดขึ้นราวปี สองพันสามร้อยสี่สิบห้า จึงเรียกว่าวัดตะโกโดยได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และได้รับการพัฒนาเรื่อยมาโดยเฉพาะในสมัยพระมงคลสิทธาจารย์สำรวยปาสาธิโกมีการสร้างถาวรวัตถุขยายพื้นที่วัดจัดการศึกษาสำหรับพระภิกษุและบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆทำให้วัดมีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมากปัจจุบันมีพระวชิระภาวนาภิรัตน์เป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษา หกสิบห้า รูป